วันนี้ ได้เขาเรียกว่าตัวแทนของจังหวัดในฐานะเราที่เราเป็น PD แล้วรู้สึกไงบ้าง
จริงๆบอกอย่างที่บอกค่ะเป็นลูกสาวคนแรกค่ะ ลูกสาวคนแรกนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆก็อย่างที่บอกค่ะว่าเราจะโตไปด้วยกันนะลูก ก็เอาจริงๆค่ะประสบการณ์การทำมิสแกรนด์อันนี้ก็เป็นปีแรกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้ลูกสาวคนแรกมาแล้ว ก็อยากจะบอกน้องว่าเดี๋ยวเราจะโตไปด้วยกันนะลูก
ได้
ก็จะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดค่ะ
เออ
ถามนิดนึงในเรื่องของการให้คะแนนน้องน้องมีอะไรที่แบบโดนใจเราหรือว่าตอบโจทย์กองใหญ่ 4B สำหรับเราบ้าง
อันนี้ให้คุณ andrea ตอบ
ค่ะ
ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนน่าจะมองเห็นเป็นในทางเดียวกันเนาะเพราะว่า อย่างน้องค่อนข้างเต็มที่มากกับไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอนเทนต์หรืออะไรต่างๆที่เรามอบหมายให้นะคะอันนี้คือความรับผิดชอบเลยซึ่งน้องตรงต่อเวลาหลายๆอย่างอ่ะคือเข้าแกปตามที่เราแบบ ได้ ติ๊กไว้อะนะคะว่าได้ถูกต้องตามนั้นเลยนะคะแล้วก็บวกกับ performance ของน้องวันนี้ซึ่งทำได้ดีค่ะแล้วก็ไม่ค้านสายตาเนาะ
ในการตอบคำถามเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
อะไรนะคะ
บอสถึงให้ร้องเพลงรู้สึกยังไง
เกินความคาดหมายค่ะเอาจริงๆเกินความคาด
รู้สึกยังไงครับตอนที่น้องขอ
เอาจริงๆ พวกเราก็พอรู้มาแล้วนะคะว่าน้องร้องเพลงได้ แต่ว่าที่เราอยากจะรู้วันนี้เนี่ยเพราะวันนี้เป็นงาน final จริงๆ แล้วถ้าคนไม่มีความพร้อมจะต้องมีความตื่นเต้นจะต้องไม่สามารถ perform ออกมาได้ แต่น้องก็ทำออกมาได้ ก็เป็นอะไรที่โอเค คิดว่าโอ้
ใช่พัฒนาต่อได้ ซึ่งน้องยังสามารถพัฒนาอะไรได้หลายอย่าง
ใช่
หลังจากนี้ ทางทีมเองอะค่ะทาง PD เองจะมีการพัฒนาหรือว่าต้องเอาน้องไปปรับอะไรยังไงก่อนเข้ากองใหญ่บ้างคะ
อันนี้ต้องคุยกันหลังไมค์ต้องมาดูกันใกล้ชิดกันอีกทีหนึ่งค่ะเพราะอย่างที่บอกค่ะว่าเรามีเวลารู้จักน้องน้อยเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เราจักน้องเนี่ยทุกคนจริงๆทุกคนมีความน่ารักหมดนะคะ
ค่ะ
แต่ว่ามีคนไหนที่มีอะไรที่สะดุดเราเนี่ย แต่ว่าเราก็ยังบอกไม่ได้เต็มร้อยว่า ยังไงเราต้องเดี๋ยวเราต้องทำความรู้จักกันเยอะขึ้น
ใช่แต่ที่แน่ๆจะมีความพัฒนาแน่นอน
เหมือนมีเพิ่งมีลูกอะค่ะ ค่อยๆ grooming ไปค่ะ
<laughs> ใช่
ค่ะสำหรับตารางภารกิจของน้องจะเริ่มพรุ่งนี้เลยไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ย
ค่ะ
เริ่มเลยไหมคะคุณ andrea เริ่มเลยนะคะมีเลย
ก็ น้องเฟรนไหวไหมลูก
ไหวอยู่แล้วค่ะ
ไหวไหมคะ
สู้สุดใจอยู่แล้วลูกสาวน่าจะเริ่มกันเลยค่ะ
อยู่แล้ว
ค่ะถามน้องไปว่า
น้องเฟรนนะครับเหมือนปิดตำนานนางรองไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างกับวง
ก็วันนี้ดีใจมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ ต้องบอกว่า ปีนี้นะคะ ตั้งใจที่ชัยนาทที่สุดตั้งแต่ประกวดมาเลยค่ะ
เราเองเราจะต้องมีปรับปรุงยังไงบ้างในความรู้สึกของเราเองที่ว่าจะต้องไปสู้กับเพื่อนๆเพราะตอนนี้เขาเรียกว่าก็ได้มาหลายจังหวัดแล้วเหมือนกัน
สำหรับเฟนนะคะ เฟนมองว่าจะเป็นด้านการตอบคำถามนะคะ แล้วก็พัฒนาการเดินมากขึ้น
แต่ความส่วนตัวตอนที่ตอบคำถามก็ขอบอสว่าบอสหนูร้องเพลงให้ได้ไหมเรารู้สึกยังไงถึง กล้าถามบอสออกไปอย่างนั้นว่า
คือเหมือนแบบบอสสนใจละ
เออ
ก็เลยเอาเลยเสนอตัวเลยค่ะ
เป็นมิติใหม่ด้วยเพราะว่าเป็นคนแรกด้วยที่ตอบคำถามแล้วขอ่บอสเลย
ใช
ขอ
เอาเลย ไม่รอเลยค่ะ
แสดงถึงความกระหายมงของน้องใช่ค่ะ
ก็หายงง
ถือว่าวันนี้เราได้ทั้งสองมาถือว่าโอเคเลย
ก็ดีใจค่ะแล้วก็ทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันว่าน้องก็ สมมงจริงๆค่ะ
แล้วสำหรับตัวเราเองเราพร้อมรับดราม่าไหมลูกมันแน่นอนแหละจะความ
ดราม่าต้องมา
ดราม่ามาอยู่แล้ว
สามารถครบแค่ไหนอะไรยังไงยังไงเดี๋ยวมาดราม่ามันต้องมาแน่นอน
พร้อมรับอยู่แล้ว
นี่
ยังไงเราก็จะผ่านไปได้เนอะไม่ว่าจะมีดราม่าอะไรเราก็จะผ่านไปได้ทั้งหมด
อันนี้พร้อมลุยแคมเปญให้บอลแล้วเนาะ
พร้อมลุยแล้วค่ะ
นี่
อยากให้คุณหยกช่วยฝากหน่อยค่ะฝากน้องหน่อย
ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะว่าลูกสาวคนแรกนะคะ แล้วก็แต่ว่าน้องเฟรนนี่ก็มีผ่านเวทีประกวดมาหลายเวทีแล้ว แต่ว่าน้องมามงเวทีนี้เวทีแรกถ้ายังไงก็อยากจะให้พี่ๆอยากให้ทุกคนให้โอกาสน้องให้แบบว่าให้น้องมีอะไรก็ติชมกันได้เลยค่ะบอกเพราะดูแล้วน้องเฟรนเนี่ยพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นมาเป็นได้บวกกับทาง หยกซึ่งเหมือนกับเป็นผู้ปกครองนะคะหยกก็บอกพร้อมค่ะพร้อมที่จะโตไปกับน้องเหมือนกันค่ะเพราะปีนี้เป็นปีแรกเหมือนกันค่ะสำหรับการเป็นของเราที่เป็นที่มารับเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ด้วยเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรก็ติชมได้
ไหนๆอยู่ตรงนี้แล้วอยากให้อวยพรน้องต่อหน้าเลยค่ะกับการที่แบบว่าเดี๋ยวน้องจะต้องเตรียมตัวขึ้นไปสู้กับกองใหญ่ ทั้งคู่เลยเดี๋ยวให้อวยพรทั้งคู่เลย
ค่ะ
สำหรับพี่หยกเหรอคะ พี่หยกคิดว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดอะค่ะ การที่เราไม่ใช่เป็นน้ำเต็มแก้ว การที่เราพร้อมรับไม่ว่ามันอุปสรรคมันมีอยู่แล้วค่ะลูกไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยการที่เราไม่ได้เป็นน้ำเต็มแก้วเราพร้อมรับปัญหาทุกอย่างที่จะมา แล้วเราค่อยๆแก้มันไปอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดทัศนคติเป็นเรื่องที่สำคัญ พี่หยกเชื่อว่าน้องไม่ได้เป็นคนเก่งมาก แต่น้องมีทัศนคติและพร้อมที่จะเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามา เปิดรับสิ่งใหม่ๆพร้อมที่จะเรียนรู้อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็ ถ้าน้องมีตรงนี้พี่หยกมั่นใจว่าน้องไปได้
พี่ andrea
ค่ะก็จริงๆน้องเนี่ยจริงๆมีของดีอยู่ในตัวอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ก็ ต่อไปนี้ก็คือ อยากให้แฟนคลับรักแล้วก็เอ็นดูน้องหน่อยนะคะ จริงๆน้องมีด้อมของน้องอยู่แล้วแหละส่วนหนึ่งมีแฟนคลับอยู่แล้วแต่ว่าอยากให้ทุกคนนะคะมาเห็น เหมือนที่เราเห็นนะคะว่าน้องยังมีมุมน่ารักอีกเยอะมากๆเลยยังไงฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนนางงามด้วยนะคะ
ส่วนตัวเราอยากขอบคุณอะไรใครเป็นพิเศษไหมลูก
วันนี้อยากขอบคุณอันดับแรกก็คือด้อมของเฟรนเองค่ะ ที่วันนี้มาเยอะมากๆเป็นครั้งแรกเลยที่คนมาเยอะมากๆแล้วมีเสียงกรี๊ดเยอะมากๆค่ะ แล้วก็พี่เลี้ยงนะคะ รวมถึงช่างแต่งหน้าต่างๆ แล้วก็ป๊าป๊า GL ค่ะ ที่ทำให้หนูใส่ชุดสวยอย่างนี้เลย แล้วก็ขอบคุณตัวเองมากๆค่ะ ที่ตั้งใจทำที่สุด
ขอกำลังใจแฟนนางงามหน่อยดราม่ากันหนูได้แต่อย่าเยอะนะ
สำหรับใครอยากดราม่าเข้าด้อมได้นะคะ แต่ว่ายังไงปรับเปลี่ยนแน่นอนค่ะ ติได้แต่อย่าเยอะมาก ค่ะ รอติดตามด้วยนะคะทุกคน
โอเค โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ